กราบสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านด้วยอยู่กับผมเองครับว่าแพง Channel วันนี้อยู่กับเกม ไม่ใช่ Roblox นะ Werewolf Online นะครับ ผมก็จะมาเล่นเกม แนวนี้นะครับ เป็นของบทบาทอะไรพวกนี้นะครับ นี่ครับโอ้โหเรียกว่าภาษาอังกฤษนะครับ โอ้ เดี๋ยวผมปรับ เดี๋ยวมาปรับกัน มีตั้งหลายภาษาเลย ภาษาไทย เดี๋ยวคุณผู้ชมอ่านไม่ออกนะครับ มันเลือกก็เล่นมีเล่นกับเพื่อนได้นะครับ อันดับก็มีแต่อันดับนี่ฆ่าตัวตายปุ๊บ มันก็จะ โดนไปง่ายกว่าเล่นทันที ครับ เกมปรับแต่ก็เป็นเกมแนว คนตกแต่งเองนะครับ Sandbox Mode ก็เป็นประเทศอื่น มันจะสู่ประเทศให้เราเล่นกับคนน่าจะภาษาอังกฤษนะครับ ไปเริ่มเล่นกันเลย ครับ โอ้โหมาอยู่ในเกมแล้วนะครับ นี่ครับโอ้ได้บทผู้ถูกสาปแย่จังเลย งั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมให้อ่านนะครับ อันนี้ผมให้อ่านตรงนี้เลยนะครับ หมอ ฆ่าตัวตายทำไม เนี่ยครับแล้วก็ นี่นะครับมันก็มีบทเท่านี้นะครับเดี๋ยว ผู้ถูกสาปก่อนนะครับผู้ถูกสาปก็คือ ผมเป็นชาวบ้านนะครับ จนกระทั่งหมาป่าจะฆ่า ผม ไม่ คน น่ะโดนกัดแล้วเนี่ยครับ เหี้ยจังน่ะ แล้วก็ให้มีข้อมูล ผมก็จะเลือกไปตามบทบาทนะครับ เพราะผมโดนกัดแล้ว เดี๋ยวเราอีกกันนะครับ อันเมื่อกี้ยังอ่านไม่จบเลย ต่อไปแล้วกัน นี่ครับหมาป่าเวทในตอนเช้า มาไล่เวทใส่ผู้เล่นคนได้ หรือผู้มีรางอะไรพวกนี้ จะดูบทบาทผู้เล่นคนนั้นเป็นหมาป่านักเวท ในคืนหลังที่ไล่หาคุณเป็นมนุษย์หมาป่าตัวสุดท้ายคุณจะ ไล่เวทได้ คุณคือมนุษย์หมาป่าธรรมดา แต่คะแนนโหวต ของคุณเป็น นับเป็น2คะแนน ในแต่ละคืนคุณสามารถเลือกผู้เล่นที่ดูบทบาทของเขาได้ถ้าคุณ หมาป่าตัวสุดท้ายหรือคุณสละ การหยั่งรู้ คุณจะกลายเป็นมนุษย์หมาป่าธรรมดา หมอเลือกผู้เล่น เพื่อปกป้องทุกคืน ผู้เล่น จะไม่ถูกฆ่าในคืนนั้น มือปืน คุณมีกระสุน2นัด คุณสามารถ ใช้เพื่อฆ่าใครก็ได้ ฆ่าใครก็ได้ แต่คุณสามารถใช้กระสุนได้เพียง1นัด แต่เสียง ปืนของคุณดังมาก คุณจะถูกเปิดเผยบทบาทเมื่อทำการยิงไปแล้ว คุณไม่สามารถยิง ตาย สามารถยิง ในช่วงการประชุม ของวันแรกได้ ฮะ ทำไมตาย นี่นะครับ ไม่ใช่ ผู้อย่างรู้นะครับ ในแต่ละคืนคุณสามารถเลือกผู้เล่น ผู้ เพื่อดูบทบาทของเขาได้ ถ้าผมพูดอะไรผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ เอาผมเป็นคนพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะว่ามันติดขัดๆมาติดอ่างครับ ผู้มีร่าง ในแต่ละคืนคุณสามารถเลือกผู้เล่น เพื่อดูฝ่ายดีร้ายหรือไม่ทราบ ฝ่าย ผู้เล่นฝ่ายร้ายคือทีมมนุษย์หมาป่าและฝ่ายดีคือทีมชาวบ้าน เป้าหมายไม่ทราบอาจจะเป็นมือปืนผู้สังหารแม่มารหมาป่าจ่าฝูงคนบ้าหรือมือวางระเบิดไอ้ภาษาอังกฤษไม่ต้องอ่านนะครับ ผู้ส่งสาร ในตอนกลางคืน คุณสามารถพูดคุยกับคนตาย โดยที่ไม่เปิดเผยตัวตน และสามารถชุบ ชีวิตได้1ครั้งต่อเกมนะ แม่มด คนมียา2ขวดขวดแรกใช้ฆ่าผู้เล่นขวดใช้ป้องกันผู้เล่นถ้าเวลาใช้ตัว คุณต้องอ่านเองนะครับ คุณล้างแค้นคุณสามารถเลือกผู้เล่นคนหนึ่งให้เขาตายได้ นายพรานนักว่า เอาโห อ่านเองครับ ใช่ คนบ้าเป้าหมายของคุณคือการโดนประหารถ้าชาวบ้านแขวนคอประหารคุณคุณชนะ คุณวางระเบิด และคุณสามารถวางระเบิดได้ในตอนกลางคืน ระเบิดจะระเบิด ในคืนถัดไปมันก็หาฆ่าคุณไม่ได้ นะครับ เดี๋ยวลองมาเล่นอีกทีนะครับเมื่อกี้ยังไม่ทันเล่นเลยตายแล้ว เอาใหม่นะครับ อันนี้มันจะมีนักล่าหัวนะ มันจะมีนักล่าหัวนะครับ โอเคครับผมเป็นแม่มดนะครับ ในห้องนี้อย่าไปสนใจมันเลย สอง นี่นะครับ นะอันเนี้ยมันจะเปลี่ยนเป็นนักล่าหัวได้นะครับ แต่ทุกวันพุธมันจะเปลี่ยนบทบาทนะครับ มาถึงไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกนี้อ่ะหมดนี่เลยยกเว้นมนุษย์ นะยกเว้น อันนี้ด้วยคนบ้าไม่เปลี่ยนเปลี่ยนแค่นักล่าหัวกับคนบ้า วางระเบิดก็เปลี่ยน นี่ครับ ก็มาอ่านข้อมูลกันนะครับ มี ข้อมูล อีกไหม มีข้อมูลอีกโอ้ย ก็นะครับ ก็ไปอ่านตรงนี้นะครับ นี้แล้วก็ โหวตตามเขานะครับถ้าต้องการโหวตก็กดคลิกคนใดคนหนึ่งนะครับ อะไร ตายอีกแล้วยังไม่ทันได้เล่นเลย แต่จัดอันดับก็มี ประมาณนี้ครับ ก็รอนะครับ แต่อันนี้มันขอให้เฟรมยืมมันมาเล่นว่ะ มือปืนนะครับ มือปืนนะครับมือปืน ยิงสามารถยิง ได้ทีละสองนัดทีละสองนัดมือปืนนะครับมือปืน ยิงได้ทีละสองนัดยิงได้ทีละสองนัด มือปืนครับมือปืน ยิงได้ทีละสองนัดทีละสองนัด กระโดดยิงใครวะ ผมยังเคยสุ่มยิงมั่วเลยครับผมยังได้หมากับระเบิด อ้าวไม่อยากตายเอ้ยอยากตาย ไม่นะ ตัวสำคัญของเกมนี้ไปแล้วตัวหนึ่ง ชุบมาสงสารชุบไป น่าสงสารตัวย่อๆนี่ก็สอสอ ไม่ใช่สอสอ อันนั้นนะ หมายถึงส่ง สาร ชุบ ด้วย โอ้ยเอาสอสอมาทำไม ก็เลือกไปตามเขา ลองยิงสิ ว้าว โคตรแม่น ผมนี่โคตรแม่นเลย นะครับก็ต้องรอไปอีกหน่อย ถ้าผมตายอะไรผมจะออกเกมทันทีแล้วผมก็จะไม่ เล่นอันนี้อีกแต่ถ้า ใครมาชักชวนผมให้เล่นอีกก็ผมก็จะมาเล่นอีกนะครับ โอ้แล้วเปิดตู้โอ้ มาหมด55ไม่เจ็ดมันโดนคนเดียวอ่ะ สงสัย มันเอา4 7 4มั้ง ลองยิงหน่อย โอ้โหโคตรแม่นอีกแล้วอ่ะ ก็ แล้วครับน้องๆ ก็อยู่แล้วครับน้องๆ เอาไม่เห็นหรอก ก็อยู่แล้วครับ ว่า6ระเบิดเหรอ เอา6ก็ได้ ลองดู ไม่แม่นแล้วหนาวกู เหี้ย มีคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะครับไม่ จะพูดจบ อะไรพวกนี้ที่มันคำหยาบอะครับ มายังตายแล้ว เย้เพื่อว่าระเบิดตายอีกแล้วเย้ชนะ แล้วนะครับ ก็ อย่างเอามันทำไมอ่ะชุบแค่วันเดียวจบเกม จบเกมแล้วไม่ต้องเล่นแล้วไอ้เหี้ย <laughs> ตอนแรกว่าคิดว่าจะยิงสองแต่ไม่เอาดีกว่าเอายิงหนึ่งแล้วกันโอ้ย ดู ทำดีกว่า สิวล้างแค้น ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ